คุยบ้างไม่คุยบ้างแต่แผ่ให้เขาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
อืม ตามนั้นแหละ
ค่ะ เสร็จแล้วมันจะมีพวกที่แบบว่า มาถาม ทดลองทดสอบอย่างนี้เจ้าค่ะ
เนื้อหาตรัสรู้ท่านก็ให้มาทุกวี่ทุกวัน มึงก็เอาไปใช้ตรัสรู้ช่วยเขาไปสิเออ นะ
ความอัจฉริยะความฉับพลัน
ก็แผ่เขาก่อนโดยไม่ต้องเช็ดปาก
เจ้าค่ะ
นะ
ค่ะ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวลึกๆบ่อยๆหน่อยสิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันแล้วลึกบ่อยๆนะมันจะได้นอกเหนือไม่ไม่ไม่ไป
เจ้าค่ะ
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ก็ระลึกบ่อยๆหน่อยทุกอย่างไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน มันจะได้นอกเหนือทั้งเอาไม่เอาแล้วว่ามันจะอัจฉริยะเองนะ
เวลาโดนลุมเยอะๆทำไงเจ้าค่ะ
เอาก็ที่พูดให้ฟังเนี่ยมีทำยังไงโดนลมไม่โดนลมก็ต้องสรุปล้างไว้แบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
ตามนั้นตามนั้น
ถ้าถ้าจะไปไปบูรณะที่ ที่เขา
มึงไม่ต้องไปบูรณะหาอะไรแล้วเออมึงล้างไปเรื่อยๆ นะ
ค่ะ
เออ ไม่ต้องไปหาทำหาอะไรแล้วยิ่งทำก็ยิ่ง มืดไปเรื่อยหลงไปเรื่อย
ค่ะ
นะ สรุปล้างตัวล้างเองไปเรื่อยๆ สรุปไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเรื่อยๆ ไม่สิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออแค่นี้แหละไปเรื่อยๆเมื่อคลายทิ้งคลายไปเองมีอะไรหนู
หลวงพ่อคะ หนูอยากถามนานแล้วเลยค่ะ แม่เออ ลูกที่ความจำเสื่อมความอะไรคะ
ก็ช่างมันสิเออสัญญาไม่เอาสัญญาอยู่แล้ว
แม่ไปดูแลแม่เลย
ไม่เป็นไรหรอกเออไม่ต้องไปเอาไม่เอามันก็ทั้งตัวไม่เอาเองจะไปเอาเลยสัญญา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
มันไม่เกี่ยวกับจำมันไม่เกี่ยวกับเสื่อมไม่เสื่อมอะไรนะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาเราช่วยหลายๆคน แล้ว
เดี๋ยว
มึงมึงใช้อะไรช่วยเขาล่ะ
สภาวะมัน ดับล้างอะค่ะคือ
ดับยังไงอ่ะ
เหมือนเขามาปรับทุกข์แล้วก็มาคุยแล้วก็
มึงต้องใช้นุสติเออ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันใช้ประโยคดิไปดับล้างแบบไหนอ่ะนิ่งๆเหรอมันไม่ใช่
เจ้าค่ะ ไม่ใช่ก็คือกว้างแล้วก็ ไอ้ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวดับไปเรื่อยๆอย่างนี้
ก็เนี่ยมันก็นึกบ่อยๆนะประโยคอันเนี้ยมันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปเอง
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้ทำไม
ทีนี้สภาวะเขามันมาเยอะอะค่ะ
มันก็คลายทิ้งไปเองเออมันก็ถี่ๆหน่อยดิ
ที่มันมันเป็นปึกเลย
มันก็ถี่ๆหน่อยดิเออ ถ้ามึงมันไม่มีมึงมันก็ไม่โดน แต่ถ้ามึงมันมีมึงมึงก็โดนไงก็แสดงว่ามึงไม่คลายทิ้งคลายจริงอ่ะ
ค่ะ
เออนะ
ตลอดเวลาเลย
เออ
สาธุ
แต่ถ้ามึงมันยังในมึงอยู่มึงก็ต้องโดนอ่ะ
ค่ะ
มากก็โดนน้อยก็โดน ก็ไม่ดิไม่ทิ้งไม่ไงไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ก็ไม่เอาไปสิไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง นั่นแหละแล้วมันจะไม่มีมึงไม่มีมึงมึงมึงก็ไม่โดนอะไร
ค่ะ
ที่มันรู้สึกว่าโดนอะไรเพราะมันมีมึงอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
เออแสดงไม่พอไง
แล้วทีตัวซ้อนล่ะค่ะตัวซ้อนตัว
ก็เหมือนกันถ้ามันมีมึงมันก็ซ้อนซ้อนตรงที่มีมึงอ่ะถ้ามึงไม่ไม่มีมึงมันไปซ้อนหาอะไรอ่ะ
ค่ะ
อืมโอเคไหม
เจ้าค่ะ
เออสั้นๆอย่างนี้แหละ ตลอดเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เออ
เจ้าค่ะ
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยตลอดเลย
เจ้าค่ะ
นั่นแหละเท่านั้นแหละ เป็นคำตอบให้ทุกเรื่องเองนะ
ค่ะ
มึงไม่ต้องไปทำท่าดับล้างว่างล้างหรอกมึงไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยนะมันเองมันดับล้างว่างล้างเอง
ทำกลาง
โอเคโอเค
ค่ะ
อย่าคุยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
วิบากตัวไหนก็มามึงก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยกับอารมณ์วิบากทั้งหลายนั่น ปล่อยไปเลย มีวิบากมามึงก็ปลอดวิบากก็แหละ มีหาอะไรมามึงก็ปลอดไอ้หาที่มันเข้ามาแหละ ไม่มันทั้งไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละมันก็จะ ล้างไปเอง จะนิ่งมันก็ไหม้ทั้งไหม้มันทั้งไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันแหละนี่ปอดนิ่งไปด้วยล้างตัวนิ่งไปด้วยล้างตัวเฉยไปด้วย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยกับตัวนิ่งตัวเฉยน่ะมันจะได้ ไม่ไปหลงตัวนิ่งไม่ไปหลงตัวเฉย เรียกว่าไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันตลอดเวลา มันจึงจะพอที่มันจะว่างล้างช่วยคลายช่วยหลุดช่วยว่างล้างช่วย ตรัสรู้ไปเลย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันน่ะ เนื้อหาตรัสรู้ตรงๆไปเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละเนื้อหาตรัสรู้ตรงๆไปเลย มันไม่เกี่ยวเลยนิพพานนี่ไม่เกี่ยวเลยจะมีบารมีหรือไม่มีบารมีมันไม่เกี่ยวตรงนั้นเลย ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ไม่ได้จ้องจะเป็นเปรตจะเอาบารมีอย่างเดียวขออย่างเดียวเอาอย่างเดียวไอ้ นิสัยไม่ตรัสรู้นี้นิสัยสันดานไม่ตรัสรู้ในสันดานเป็นปัญหากับสังสารวัฏมาเรื่อยไปเรื่อย ให้เนื้อหาตรัสรู้ให้แล้วก็ตรัสรู้สิ รู้สติเรื่อยๆมันก็ตรัสรู้ตามไปเอง ทุกอย่างเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เหมือนกันไปเลยทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็นอกเหนือทั้งไม่ไม่ไม่ไปเองเรียกว่าจบเลย